สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับคลิปนี้มีสาระสำคัญมีเนื้อหาพิเศษมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับชมได้เป็นข้อมูลกันนะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ.นี้นะครับมีสมาชิกหรือว่ามีเพื่อนๆนะครับท่านหนึ่งส่งรูปมาสอบถามนะครับส่งรูปมาให้ผมดูนะครับว่าเหรียญนี้ ซื้อเท่าไหร่นะครับส่งรูปเหรียญมานะครับแต่ก็คือไม่ได้คุยอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับก็มีการส่งรูปมาให้ผมดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำรูปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับเหรียญ50 สตางค์ตามรูปเลยนะครับที่ มีสมาชิกส่งกันเข้ามานะครับก็คือผมก็ทยอยตอบไลน์ปกตินะครับแต่ว่าอาจจะตอบช้าจริงๆนะครับเพราะว่ามีไลน์เข้ามาจำนวนมากนะครับผมก็ทยอยตอบนะครับ ดูผิวเผินเหรียญนี้นะครับเหมือนเหรียญราคาแพงนะครับที่ผมรับซื้อเหรียญละ 15,000 เลยนะครับดูผิวเผินนะครับก็ลองดูกันให้ดีๆลองดูกันให้ละเอียดนะครับนี่นะครับลองดูที่รูปนะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับ253แต่ว่าศูนย์มันดูแปลกๆนะครับดูจากรูปนี้เลขศูนย์มันดูแปลกๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญ50 สตางค์ปี30นะครับ เหรียญนี้ ความคิดของผมนะครับน่าจะเป็นปี31นะครับทำไมต้องบอกว่าความคิดของผมนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เก่งมากมายระดับปรมาจารย์หรือว่าอะไรนะครับก็ผมก็รับซื้อเหรียญนะครับผมก็ต้องศึกษาข้อมูลผมก็ต้องมีแบบเพื่อนๆที่คอยให้คำแนะนำนะครับเพื่อนในกลุ่มที่แบบคอยสอบถามนะครับแล้วก็มีแหล่งข้อมูลนะครับเหรียญนี้นะครับคือน่าจะเป็นเหรียญปี31นะครับซึ่งเอามาแต่งนะครับตกแต่งเลขศูนย์นะครับให้เป็นปี30นะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับ ลักษณะของเลข11อ่ะมันไม่เรียบมันแบบมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วนะครับและจุดที่2นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับ นี่เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ ยอดเจดีย์นะครับ ถ้าเป็นปี30เหรียญในมือผมนี่คือปี30นะครับถ้าเป็นปี30นะยอดเจดีย์มันจะอยู่เนี่ยแถวเนี้ยแต่เพื่อนๆลองดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับยอดเจดีย์จะขึ้นไปสูงกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตหลักๆที่มีการพูดคุยมีการแนะนำให้ความรู้กันในกลุ่มซื้อขายนะครับแล้วก็ผมก็มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ FC ของผมได้รับทราบกันนะครับผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เป็นประโยชน์ กับทุกๆคนแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ จะซื้อเหรียญ50 สตางค์ปี30นะครับก็จะได้สังเกต ตัวเหรียญด้วยนะครับว่าอ๋อ มันมีเค้าโครงความเป็นเหรียญแท้หรือว่า อาจจะเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับก็เป็นประโยชน์กับคนที่จะซื้อหรือว่าคนที่จะขายนะครับเหมือนกับคุณพี่ท่านนี้อาจจะได้มาโดยบังเอิญนะครับอาจจะได้มาแบบ จากการใช้งานหรือว่าการ อะไรสักอย่างนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าท่านสมาชิกท่านนี้ดัดแปลงเหรียญขายนะครับแต่ก็คือคิดว่าน่าจะได้มาโดยบังเอิญละกันนะครับอันนี้จุดแรกนะครับเนี่ยจุดแรกเลยก็ดูเลขศูนย์เลยนะครับ เลขศูนย์น่ะมันต้องเป็นธรรมชาตินะครับมันต้องคมนี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือยอด JD ตรงนี้นะครับ ปี31นะครับถ้าปี31ที่เป็นแบบปกติอ่ะ ยอด JD จะขึ้นสูงกว่าปี30นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับตรงเนี้ยนะครับตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงบริเวณ JD ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูจุดนี้นะครับเนี่ยถ้าเหรียญแท้มันจะเต็มทุกช่องนะครับ จุดเนี้ยที่ผมเอาปากกาชี้ให้ดูเนี่ยถ้าจุดแท้มันจะเต็มทุกช่องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญปี31อ่ะนะครับมันจะหายไปช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ทำวงกลมลูกศรให้ดูแล้วกันนะครับว่าจุดตรงไหนนะครับถ้าเป็นปี31เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับปี31อ่ะ ตรงเนี้ยจะหายไปแถวหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดหลักๆนะครับ ที่พอสังเกตได้นะครับ ผมย้ำอีกนิดนึงนะครับผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้เซียนนะครับแต่ว่าจุดหลักๆเราควรรู้นะครับถ้าเป็นเหรียญเนียนๆผมก็ต้องสอบถามเพื่อนๆหรือว่า คนมีความรู้นะครับเพื่อให้ชัวร์เพราะว่าเหรียญอ่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ใช่ว่าส่งแบบนี้มาแล้วก็จะซื้อเลยนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับซื้อขายกันเองอ่ะต้องตรวจสอบเหรียญให้ดีนะครับว่าเหรียญที่มีคนนำมาขายอ่ะ เป็นดัดแปลงหรือว่าเป็นเหรียญแท้นะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับเหรียญ50สตางค์ปี30นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้ก็รับซื้อนะครับ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะครับถ้าเกิดสภาพเนี้ยสภาพที่เพื่อนๆที่ส่งมาเนี่ยนะครับตามรูปเนี่ย น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับถ้าเป็นเหรียญ50สตางค์ปี30แท้นะครับผมน่าจะซื้อได้สัก 12,000นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแท้นะครับอันนี้สมมตินะครับว่าถ้าเกิดว่าเหรียญนี้ที่ส่งมาเป็นปี30แท้ๆนะครับก็ซื้อไหวอยู่ที่ 12,000นะครับตามสภาพแต่ก็คือดูแล้วนะครับไม่ตรงหลายจุดนะครับก็เลยแจ้งกับคุณพี่ท่านนี้ไปนะครับว่าเหรียญนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับบางครั้งหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับว่าที่ส่งเหรียญมาให้ผมดูนะครับผมจะพยายามพูดผมจะพยายามบอกว่าเหรียญที่ส่งมา ยังไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าผมพูดหรือว่าแจ้งไปประมาณนั้นนะครับคือเหรียญดัดแปลงนะครับก็คือพูดแบบไม่แบบทำร้ายน้ำใจกันเกินไปนะครับก็คือถ้าเกิดยังไม่ได้ซื้อก็คือยังไม่ได้ซื้อนะครับเหมือนเหรียญที่ส่งมาเนี่ย50 สตางค์ที่บอกว่าเป็นปี30อ่ะ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่แท้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมพยายามตอบไลน์อยู่นะครับมีไลน์เข้ามาค่อนข้างจะเยอะผมก็ติดภารกิจส่วนตัวแล้วก็ ต้องดูแล ลูกๆนะครับพอดีไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ก็จะทำงานไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็ตอบไลน์ก็ช้า ตอบช้าอยู่แล้วก็ตอบช้าเข้าไปอีกนะครับแต่ก็คือทยอยตอบเรื่อยๆนะครับผมเจออะไรที่มันเป็นประโยชน์ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำแบ่งปันกันนะครับเหมือนคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับเหรียญ50 สตางค์ปี3031นะครับเราควรจะดูให้เป็นนะครับมันดูไม่ยากนะครับจุดหลักๆก็ตามที่ผมเคยบอกตามที่ผมได้บอกไปนะครับเนี่ย นะครับก็ลองดูคลิปให้เข้าใจก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเหรียญ50 สตางค์ปี30ของแท้ก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับยังรับซื้ออยู่ตลอดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ